มูลนิธิหัวหินฮีโร่เตรียมจัดแข่งกอล์ฟการกุศลช่วยเหลือโรงเรียนบ้านวังข่อยค่ะ วันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา ที่ร้านอาหารเดอะลอร์ดหัวหิน ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายอดัม คลาร์ก ประธานมูลนิธิหัวหินฮีโร่ฝ่ายการเงิน พร้อมด้วยนายเฮนริก ฟาเกอร์สัน รองประธานมูลนิธิหัวหินวีรบุรุษ หมอนวดเจ้าของและผู้ก่อตั้งคลินิกกระดูกสันหลัง นางสาวพลอยไพลิน ศักดาเพชรศิริ ผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิวีรบุรุษหัวหิน เจ้าของ Wild Bubble and Berry Club and Hotel ร่วมกันแถลงข่าวงานแข่งขันกอล์ฟการกุศล เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือ และพัฒนาโรงเรียนบ้านวังข่อยตำบลทับใต้ มีนางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายภาสกรพรหมวิหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังข่อย นางเบญจมาศอุ่มสะอาด ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักศึกษาและองค์กรสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดวิทยาเขตหัวหินชะอำ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วม นางสาวพลอยไพลินศักดาเพชรศิริกล่าวว่า มูลนิธิหัวหินฮีโร่เป็นองค์กรการกุศลอิสระที่จัดตั้งขึ้น โดยกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่หลากหลาย เรารวบรวมความคิดผู้คนและทรัพยากร เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ต้องการ เรามุ่งเน้นที่การบรรลุเป้าหมาย การพัฒนาระยะยาวครอบคลุม และยั่งยืนสำหรับชุมชนหัวหิน เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะประกาศปีแรกของหัวหินฮีโร่สและเราอยากแนะนำให้คุณรู้จักกับหนึ่งในกิจกรรมกอล์ฟการกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ทัวร์นาเมนต์นี้จะมีมิติที่แตกต่าง และมอบอุปกรณ์การเล่นกอล์ฟที่คุ้มค่า และไม่เหมือนใครกับมืออาชีพจากทั่วโลก ตามด้วยปาร์ตี้ยามเย็นที่สนุกสนานสำหรับคุณเพื่อนๆและครอบครัว เป้าหมายของเราสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ คือการสนับสนุนชุมชนหัวหินในท้องถิ่น โดยเฉพาะเด็กๆ เราตั้งเป้าหมายที่จะเริ่มต้น การพัฒนาที่ยั่งยืนและแนวคิดที่ครอบคลุม โดยการให้ทุนการศึกษาอาหารการแพทย์ และการสนับสนุนด้านการศึกษา รวมถึงการศึกษาภาษาอังกฤษแก่โรงเรียนในท้องถิ่น ความหวังของเราคือการช่วยให้เด็กๆ ได้รับโอกาสที่จำเป็นในการเติบโตในโลกที่หลากหลาย และแตกแยกนี้ มารวมพลังกันทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น เริ่มต้นด้วยที่ตัวเรา ซึ่งงานแข่งขันกอล์ฟการกุศลจะจัดขึ้นในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ที่สนามกอล์ฟบันยันกอล์ฟคลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สวัสดีค่ะ พวกเราหัวหินฮีโร่ฟาวเดชั่นนะคะ มูลนิธิหัวหินฮีโร่ พวกเราอยู่ที่หัวหิน เราเลยอยากจะทำความดีกลับคืนให้กับชุมชน ในปีนี้นะคะ หัวหินฮีโร่ฟาวเดชั่นจะระดมเงินทุนเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนบ้านวังข่อย ในการ support ทั้งเรื่องของอาหาร ยา และในอนาคตนะคะ ถ้าเรามีผู้สนับสนุนมากเพียงพอเพื่อที่จะเป็นฮีโร่ไปด้วยกันเนี่ย เราจะ renovate ตึก แล้วก็มอบทุนการศึกษารวมถึงเราจะมีคุณครูภาษาอังกฤษนะคะให้กับเด็กนักเรียนเพื่อสร้าง community ดีๆ ไปด้วยกันทำให้เด็กๆเนี่ยเติบโตเป็นกำลังสำคัญของประเทศเราไปด้วยกันค่ะ